สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับการเล่าเรื่องเมืองละโวก็ดำเนินมาถึงภาพที่ 15 แล้วนะครับในส่วนของการเขียนภาพที่ผ่านมาทั้งหมด 14 ภาพก็จะมีความหลากหลายอย่างต่อเนื่องนะครับในแต่ละชิ้นก็จะมีเรื่องราวและการจัดองค์ประกอบภาพรวมถึง เทคนิคต่างๆซึ่งมีความหลากหลายนะครับและในวันนี้นะครับผมก็จะมาเขียนภาพประกอบการเล่าเรื่องเมืองละโวภาพที่ 15 นะครับวันนี้โทนสีที่จะใช้ก็จะใช้โทนสีน้ำเงินเป็นหลักนะครับซึ่งต้องการให้มีความแตกต่างจากภาพอื่นที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้ในภาพที่ 12 13 และ 14 เนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นภาพโทนสีน้ำตาลทองเป็นหลักฉะนั้นเนี่ยเพื่อความแตกต่างในวันนี้จึงเลือกโทนสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินดูแล้วเป็นสีที่ดูแล้วหนักแน่นนะครับเป็นสีที่อยู่ในวรรณะเย็นนะครับ หลังจากด้านบนของภาพนะครับและด้านล่างของภาพมีการลงสีเพิ่มแล้วนะครับด้านล่างลงสีน้ำเงินกรมท่าส่วนด้านบนลงสีเหลืองนะครับสีเหลืองเมื่อทับสีน้ำเงินแล้วจะเป็นสีที่อมเขียวนะครับเหมือนเสมือนกับเอาฟิล์มสีเหลืองกับสีน้ำเงินมาซ้อนกันจะได้ค่าเป็นกลางที่เหมือนการผสมด้วยสายตาเวลามองนะครับซึ่งจะมองเห็นเป็นสีออกทะเลทะเลแบบนี้นะครับ ในส่วนบนเนี่ยก็จะใช้สีทองนะครับจะมีการกล่าวถึงพระพุทธรูปมีการกล่าวถึงศาสนานะครับดังนั้นผมใช้สีทองเป็นจุดที่สว่างอยู่ด้านบนของภาพนะครับเริ่มจากผสมสีทองบนจานสีนะครับ วันนี้สิ่งที่จะนำมาเสนอในภาพก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธรูปนะครับพระพุทธรูปที่จะใช้ในวันนี้ก็คือพระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับซึ่ง จะเป็นพุทธรูปที่โดดเด่นนะครับลักษณะโครงสร้างของใบหน้าเป็นลักษณะทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เขมรเนี่ยจะมีความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพญานาคนะครับ ก็คือมีตำนานเล่าขานกันว่านะครับกษัตริย์องค์แรกของเขมรเนี่ยได้แต่งงานกับธิดาของพญานาคหรือพญามุจลินนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพญานาคพ่อตาหรือพญามุจลินเนี่ยนะครับได้ขึ้นมาสูบน้ำทะเลให้แห้งเหือดนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็มาสร้างบ้านแปลงเมืองให้กับกษัตริย์องค์แรกของเขมรเนี่ยปกครองกับธิดาพญานาคนะครับเป็นเรื่องตำนานที่สืบทอดหรือเล่าขานกันมานะครับฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าพญานาคถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญหรือเป็นสิ่งที่คู่บ้านคู่เมืองของเขมรโบราณ มาตั้งแต่ในอดีตนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการเขียนภาพประกอบภาพนี้แล้วนะครับ ก็คือการปิดทองคำเปลวด้านบนสุดของภาพนะครับ บริเวณ ส่วนเหนือเศียรพระพุทธรูปนะครับ ส่วนนี้เนี่ยผมทายางมะเดื่อเอาไว้เหมือนกับภาพที่ผ่านมาก็คือทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพวาดประกอบสารคดีชุดเล่าเรื่องเมืองละโวนะครับในภาพที่ 15 ว่าด้วยเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศิลปะร่วมสมัยแบบนครวัดนะครับ ในภาพนี้นะครับสิ่งที่ผมนำเสนอผ่าน มุมมองของตัวเอง และข้อมูลจากหม่อมราชวงศ์สุริยวุฒิสุขสวัสดิ์เนี่ยนะครับหรือจากการได้ค้นคว้าเพิ่มเติมจากตำราทางวิชาการต่างๆนะครับ ผมได้มีการผนวกเอาความรู้และองค์ความรู้เหล่านั้นนะครับมาบวกกับความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองในลักษณะเฉพาะตัวนะครับ นำเสนอผลงานชิ้นนี้ซึ่งเป็นภาพวาดประกอบสารคดีภาพที่ 15 นะครับจะเห็นว่าโทนสีที่ใช้ก็จะเป็นวันณะเย็นนะครับก็คือเป็นโทนสี น้ำเงินนะครับ มีน้ำเงินเป็นหลักแล้วก็มีสีเขียวสีทองเป็นส่วนประกอบนะครับมีลวดลายน้ำนะครับมีการปิดทองคำเปลวนะครับในบริเวณของเศียรพระพุทธรูปที่เป็นลักษณะปางนาคปลกก็จะมีการเหลือบด้วยสีทองนะครับมีการเขียนลวดลายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศิลปะเขมรโบราณนะครับสิ่งเหล่านี้ต้องการที่จะสะท้อนให้เห็นในเรื่องราวของความเชื่อนะครับหรืออิทธิพลของ พญานาคตามความเชื่อของชาวเขมรเนี่ยนะครับซึ่งมีอิทธิพลกับชาวเขมรเป็นอย่างยิ่งนะครับ